ลบอันนี้เลย
อุ้ย น่ารักจังยินดีด้วยนะคะ
ยินดีบ้ายินดีบออะไรของแก ฉันให้แกเนี่ยมาลบไอ้ข้อความสยองสยองนี้ทิ้งตอนนี้เลย นี่ ฉันแต่งงานมาแล้วสิบปี
ฮะ
อะไรของแกเนี่ย ฉันจ้างแกมาให้ลบข้อความบ้าๆนี้ทิ้งไม่ได้จ้างให้แกเนี่ยมาคุยเรื่องส่วนตัวของฉันแล้วตอนนี้สามีของฉันเนี่ยเขากำลังมาแล้วด้วยรีบลงมือสักทีเถอะ เอ้า แล้วจะยืนบื้อทำไมเนี่ย
โอ้ยใจเย็นก่อนค่ะใจเย็นๆ
แล้วทำไมชักช้าแบบนั้นอะ
เออ ขั้นตอนแรก อ๋อ ต้องเอาผ้ามาปูพื้นไม่พื้นเปื้อน
โอ๊ย ไม่นะซวยแล้วอะ ทำไงดีอะ โอ๊ยฉันต้องไม่อยู่บ้าน เดี๋ยวฉันจะทำเป็นว่าฉันเนี่ยไม่อยู่บ้านแล้วแกอะไปเปิดประตูบ้านแทนฉัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนค่ะ เออคนที่มาใช่สามีคุณหรือเปล่าอะ โอ้ยคุณฉันทำตามแบบที่คุณบอกไม่ได้หรอกนะ
ไม่ได้ แกต้องทำได้ แล้วถ้าแกไม่เดินไปหน้าบ้านแล้วเปิดประตูนั่นเนี่ย ฉันจะฟ้องเจ้านายแกว่าแกเนี่ยทำผนังบ้านของฉันพังฝากจัดการด้วยนะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปแอบอยู่ในห้องน้ำ
โอเค
เดี๋ยวนะ นี่เธอเป็นใครเนี่ย
อ๋อฉันเป็นช่างทาสีค่ะเจ้าของบ้านจ้างฉันให้มาทาสีผนังอะค่ะ
ผนังอะไร ผนังห้องนั่งเล่นเหรอ
ใช่ค่ะผนังห้องนั่งเล่น
โอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่น่าล่ะตั้งถึงตัดสายแล้วไม่ยอมโทรหาฉันกลับอะ ที่แท้ก็หาทางลบข้อความเซอร์ไพรส์ฉันนี่เองอะ
เดี๋ยวนะคะ คุณไม่ใช่สามีเธอหรอคะ
สามี ตั้งตกลงเป็นภรรยาของฉันแล้วเหรอแล้วพูดอะไรอีกไหมอะ
<laughs> ไม่รู้ค่ะฉันมาทำงานค่ะ
แล้วตอนนี้ตั้งอยู่ไหนเนี่ยอยู่ในบ้านหรือเปล่า
ไม่นะคะเธอออกไปข้างนอกค่ะฉันอยู่คนเดียว
โอเคงั้นเดี๋ยวผมรอที่นี่แหละ
อะไร
ฉันเอามือถือมาให้คุณนะคะ
ฮัลโหลค่ะที่รัก เออขอโทษด้วยนะพอดีว่าตอนนี้เนี่ยฉันกำลังกินข้าวอยู่ข้างนอกอ่ะ คุณเนี่ยมาหาฉันที่ร้านตอนนี้เลยก็ได้นะพอดีว่าฉันเนี่ยอยากจะเลี้ยงอะไรตอบแทนคุณที่คุณเซอร์ไพรส์ฉันนะคะนะคะ
คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆเลยเมื่อกี้ตั๊กรับสายผมแล้วเธอบอกว่าเธอจะฉลองที่ผมเซอร์ไพรส์เธออะ <laughs> เธอตอบตกลงแต่งงานผมชัวร์
อ๋อค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
เป็นเพราะคุณเลยนะเนี่ยที่ทำให้ผมโชคดีขนาดเนี้ย ผมว่า ผมหางานให้ของคุณได้นะ นี่ครับนามบัตรของผม บริษัทของผมอ่ะจะทาสีผนังออฟฟิศอยู่พอดีเลยรับรองเงินดีแน่นอน
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คุณ
เรียกผมไฟเฉยๆก็ได้ครับไว้เจอกันนะครับ
คุณคะ เขาไปแล้วค่ะ
นี่แผนของฉันสำเร็จแล้วใช่ไหม ขอบคุณมากเลยนะ ฉันต้องขอโทษเธอด้วยนะ เมื่อกี้ที่ฉันหงุดหงิดใส่เธอไปอ่ะ พอดีว่าฉันกังวลไปหน่อย เออฉันว่าฉันต้องรีบไปร้านแล้วอ่ะ อ๋อ ฉันว่าเดี๋ยวหลังจากที่เธอลบผนังนั่นเสร็จอ่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายให้
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันไปทำงานต่อก่อนนะคะ
ขอไวๆด้วยล่ะ
อ้าวที่รัก วันนี้ผมรีบกลับอ่ะก็เลยไม่ได้บอก แล้วคุณจะไปไหนเนี่ย
อ๋อ เปล่าค่ะ ฉันดีใจมากเลยนะที่คุณกลับมา อ๋อ แต่ว่าฉันมีอีกเรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้บอกคุณอ่ะ พอดีว่าวันนี้เนี่ย ฉันตกแต่งภายในห้องนั่งเล่นอ่ะ
งั้นอย่างนี้ผมก็ต้องไปดูหน่อยละ
ที่รัก คุณอย่าเพิ่งขึ้นไปห้องนั่งเล่นนะ ที่รัก
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อ คือว่าสีผนังบ้านเรามันถลอกอ่ะ ฉันก็เลยสั่งให้ทาสีใหม่
และไอ้ผ้าดำที่มันอยู่ตรงกำแพงบ้านเรานี่มันคืออะไร
เออ เอออ๋อ มันช่วยทำให้สีแห้งเร็วอะค่ะ
ใช่เหรอ
ค่ะ
ตั๊ก นี่มันคืออะไรเธอจะขอใครแต่งงาน
เออที่รักคะเรื่องทั้งหมดนี้ มันเป็นคนทำเลยค่ะ เออคือฉันแค่บอกให้มันเนี่ยมาทาสีผนังบ้านเฉยๆอะแต่มันมาเขียนข้อความนี้ให้แฟนมันในบ้านของเรา ดีนะวันนี้เนี่ยที่ฉันกลับบ้านมาไวแล้วก็กำลังเห็นมันเนี่ยโทรคุยกับแฟนมันพอดีเลยค่ะ
ฮะ คุณพูดจริงดิ
ก็จริงไง แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ แกมาทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ในบ้านของฉันเนี่ย ฉันจะไม่ยอมจ่ายค่าแรงให้แกเด็ดขาด ที่รักคะ คุณรู้ไหมอ่ะที่ฉันยอมให้มันทาสีในบ้านของเราต่อเนี่ย ก็เพราะว่ามันเนี่ยมาขอร้องอ้อนวอนไม่ให้ฉันเนี่ยฟ้องเจ้านายของมันค่ะ
คุณคะ คุณจะพูดเกินไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อน คุณไม่ต้องแก้ตัวแล้ว เราก็เป็นคนไทยเหมือนกันเนี่ยคนไทยแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรแปลว่าอะไรใจดี จริงๆแล้วผมกับเมียเนี่ยไม่ได้ติดอะไรหรอก ที่รักที่รักจำได้ไหมวันที่ผมขอคุณแต่งงานเนี่ยผมให้อะไรคุณให้อะไรอะไร
เอ่อ กุหลาบช่อใหญ่ค่ะ
นั่นแหละ มันคือความรักที่สวยงามนี่เธอพาแฟนของเธอมาบ้านนี้ได้เลยฉันเนี่ยไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหนที่ขอผู้ชายแต่งงานเลยอ่ะ <laughs> ฉันชอบพามาเลยพามาเลย
อืม แบบนั้นก็ดีนะคะ
อืม
คุณรู้ปะตาโกหกผมอะเธอไม่ได้ไปที่ร้านอาหารด้วยซ้ำอะ เดี๋ยวนะ นี่คุณเรียกผมมาที่นี่ทำไมอะ
คือฉันมีอะไรจะให้คุณดูนิดหน่อยค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ แหมแฟนคุณนี่หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ใช่นะคะผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนเขียนข้อความขอแต่งงานบนผนังอะค่ะ
อะไร นี่คุณพูดอะไรเนี่ยผมงงไปหมดละ
เออคือว่า
เขาขอเมียคุณแต่งงานค่ะ
ฮะ
ตั๊กเป็นเมียผมต่างหากล่ะ อย่าบอกนะว่า นี่คุณแต่งงานแล้วเหรอ ไหนบอกว่าเราจะไปฉลองด้วยกันไง
หยุดเดี๋ยวนี้เลย ผมเข้าใจสถานการณ์แล้ว ตั๊ก ตั้งแต่ที่ผมไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยคุณแอบหาผัวใหม่เหรอ ได้ งั้นคุณเตรียมยากับผมได้เลย แล้วผมบอกอะไรอย่างนะ คุณจะไม่ได้อะไรจากผมสักบาท
เออ ก็ดีคิดว่าฉันจะไม่มีที่ไปหรือยังไงอย่างน้อยเนี่ยฉันก็มีผัวใหม่แล้วอย่า ที่รักจริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่เคยรักมันสักนิดหนึ่งเลยในหัวใจของฉันเนี่ยมีแค่คุณคนเดียวเลยนะ ถ้าคุณไม่เชื่อดูนี่สิ ฉันว่าตอนนี้เนี่ยฉันพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณแล้วนะ แต่งค่ะ
นี่ของคุณครับ เป็นค่าจ้าง ลบข้อความบนผนัง ขอบคุณสำหรับวันนี้มากเลยนะครับ ส่วนคุณ ไสหัวออกไปจากชีวิตผมได้แล้ว